อาจารย์ครับเขาบอกว่า คอเตบนะคอติบไม่ได้กล่าวคำว่าอิตตะกุลลอฮ์ในคุตบะห์อย่างนี้จะใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้แล้ววันศุกร์นั้นจะทำอย่างไรอ่าเพราะว่าก็เราก็จะเห็นนะเวลาตอนที่คุตบะห์เนี่ยนะก็มีอันหนึ่งที่เป็น
อืม อืม
เป็นเงื่อนไขของการก็คือการสั่งใช้ให้เรื่องของของมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์
ครับ
บรรดาคอเตบก็จะบอกอิตตะกุลลอฮ์
ครับ
ทีนี้คอเตบไม่ได้พูดอาจารย์
อืม
ไม่ได้กล่าวตรงนี้อันนี้จะใช้ได้ไหมอาจารย์นะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด ตัวคุตบะห์เองเนี่ยเป็นชรัตของการซอฮ์วันศุกร์
ครับ
ซึ่งการละหมาดวันศุกร์เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการจัดให้ให้ให้คุตบะห์มีการเทศนาธรรมกันนะครับ ส่วนจะเทศนาสั้นยาวใครจะใครจะเป็นคนเทศนาหรือคุตบะห์เนี่ยอันนี้ว่ากันอีกต่างหาก
อืม
แต่ว่าจำเป็นจะต้องมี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 การอ่านคุตบะห์ แล้วก็รุกลของการอ่านคุตบะห์นะครับตามทัศนะของวิชาการส่วนใหญ่ยุมฮุรเนี่ยต้องมีเงื่อนไขหรือมีรุกลเนี่ยห้าข้อ หนึ่งการกล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ การศอลาวาตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการอ่านอายะห์กุรอานหนึ่งอายะห์นะครับการกล่าววะซียะห์ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็การขอดุอาให้ผู้ฟังคุตบะห์ที่มาร่วมละหมาดห้าข้อเนี่ยเป็นรุกล แล้วก็ชรัตของการซอฮ์คุตบะห์ก็คือต้องเป็นภาษาอาหรับ งั้น ทั้งห้าข้อเนี่ยจะต้องว่าเป็นภาษาอาหรับทั้งหมดเลยถึงจะซอฮ์คุตบะห์ตามทัศนะของยุมฮูร นะส่วนมัซฮับฮานะฟีเนี่ยเขามีแค่สามข้อศอลาวาตอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ ใช้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามข้อใช้ได้แล้ว นะครับ
อืม
ตอนนี้ในคุตบะห์ตามทัศนะของยุมฮูรถ้าว่า ไม่กล่าวอิตะกุลลอฮ์เนี่ยแต่ถ้ากล่าวเป็นประโยคอื่นอูซีกุมบิตักวัลลอฮ์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
หรือเอาอายะห์กุรอานที่มันมันมีความหมายหรือมีคำที่ใช้ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายาอัยยูฮัลลซีนะอายะฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมอะไรงี้ก็ได้ที่ถึงแม้จะไม่ใช่คำว่าอิตตะกุลลอฮ์ก็ตามแต่ถ้าให้เอาอายะห์ที่มันมีใช้ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือถ้าไม่ใช้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ก็เป็นอายะห์หรือเป็นข้อความที่พูดถึงเรื่องการตักวาเช่นการตักวาเป็นเสบียงของผู้ศรัทธานะอะไรเนี่ย ที่ที่เป็นอายะห์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องหรือข้อความที่ที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการยำเกรงถึงแม้จะไม่โดยตรงก็ถือว่าอนุโลมแต่ถ้าหากว่าไม่มีเลยเนี่ยอันนี้อันนี้เกรงว่าคุตบะห์ใช้ไม่ได้นะครับเพราะไม่ครบรุกล
ครับ อ่านะ